Hey yo, what's up guy? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมต้องบอกก่อนเลยว่าบีมก็คือแบบว่าเปิดบ้านรีวิวเลยนะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีแกะกล่องแผ่นเอ้ยแกะกล่องแรกของวันนี้นะที่ส่งมาตั้งแต่เดือนมกรานะฮะ ซึ่งอันนี้นะเป็นนะล้อนะของยี่ห้อ Deckster นะฮะ ซึ่งเป็นน้องปาร์ตี้เนี่ยเป็นเจ้าของนะ ซึ่งน้องปาร์ตี้ก็ เป็นน้องคนหนึ่งที่เล่น fingerboard คือดีมากๆ ฝีมือดีคนหนึ่งเลยนะฮะ ซึ่งแบบปัจจุบันน่ะ คนเริ่มเล่น fingerboard คือเริ่มจาก nollie heel กันแล้วเหรอ ไม่มี ollie แล้วเหรอ คือน้องปาร์ตี้นี่เล่นไม่นานนะ แต่ว่าโอ้โหท่าโหดจัดท่าโหดจัดจริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะฮะ <coughs> โอเค Oh my god ตลับอะไรอ่ะ ดีมาก Deckster นี่นะฮะ เอ้ย ตลับดีมากอ่ะ ตลับดูดีมาก คือแพ็กเกจดูดีเลยนะสำหรับบีม โอเค อาจจะเป็นตลับแบบอลูมิเนียมเขาเรียกว่าอะไร เหล็กสแตนเลสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ นั่นแหละ กระบอกเหล็กอ่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือเรียกกระบอกเหล็กไง โอเค แพ็กเกจมาดูดีนะฮะ เป็นกระบอกแบบนี้นะ ว้าว that's what amazing หนึ่งอัน สองอัน สามอัน คุณพระ เดี๋ยวนะ นี่คือน้องเขาส่งมาให้เรา สามแบบเลยเหรอ Oh my god, that's what amazing อันนี้อะไรอะ ว้าว เป็นพวงกุญแจนะฮะ เขียนว่า Deckster เฮ้ยเลิศอะ Oh my god อันนี้อะไรฮะเนี่ย เป็น โอ้ย เป็นสติกเกอร์นะคะ นี่สติกเกอร์พามพาม Deckster Deckster นี่เป็นสติกเกอร์ เฮ้ย มันเลิศมากเลยอะทุกคน คือ Amazing อยู่ เฮ้ย มันเจ๋งมากอะ คือแบบ แล้วน้องเขารู้สึกว่าน้องเขาไม่ได้ขายราคาสูงด้วยนะ แต่แบบ ภายนอกดูดีมาก เอาจริง ๆ นะฮะเราจะเริ่มจากสิ่งไหนก่อนดี บิมชอบลายสีนี้อะเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันนะฮะ อันนี้คือเป็นสีแบบ สำหรับเราเรามองว่ามันสีออกน้ำตาลน้ำตาลอิดๆนะ เนี่ย ทุกคนดูล้อเขานะคะ เนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอิดๆอะเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าสีอะไรอะ เออ ดูดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมา นี่อุแม่ นี่คือลอง test กับ truck นี้เลยนะ truck ที่เล่นเป็นประจำนะฮะ ก็คือฐาน truck Dynamic นะ Hanger UAG นะคะ แล้วก็แผ่นนะฮะ Dynamic Collab กับ Slack Shop นะฮะ ซึ่งเป็น Limited หมดแล้วนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test ดู แต่ล้อคือแบบ ใหญ่เบ้งเก้งกระโดดมากทุกคน คือล้อวงใหญ่เวอร์นะฮะ เออ ล้อวงใหญ่มากนะฮะ ตอนนี้บิมก็เปลี่ยนมาเล่นล้อของ Dirty Wheel นะ ตัว โบนะฮะ โบ Resin นะฮะ คือทุกคนแบบมันดู Amazing มากอะ่ะ อันนี้คือเราลอง test กับตัวนี้ก่อนนะ อันนี้นะก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะสำหรับล้อตัวแรกนะฮะ ใหญ่เบ้งมากเลยทุกคนดู ทุกคนดูวงล้อดิ อย่างใหญ่อะแต่เดี๋ยวลอง test ดูนะฮะ มันลื่นอยู่นะ เอออันนี้มันจะไม่ค่อยวิ่ง หรือเราไขแน่นไปแวะโอเค ลื่นอยู่นะทุกคน เฮ้ย แอบดีอ่ะ แอบดีเลยแหละ มีความหนึบแล้วก็ลื่นเอาขออนุญาตขอตั้งท่านิดนึง มีความหนึบแล้วก็ลื่นอยู่นะ เฮ้ย ใช้ได้อ่ะ เอาจริง คือเวลาวิ่งอ่ะ เวลาวิ่งเราจะรู้สึกเหมือนวงล้อมันไม่ค่อยแบบเป็นวงกลม แต่มันลื่นทุกคนสำหรับเราเราว่ามันลื่นดีนะ แล้วแบบมันหนึบด้วยแล้ววงล้ออย่างใหญ่อ่ะ เวลาลงนี่แอบตึบนะ เฮ้ย work อยู่นะ อันนี้สำหรับเราเรามองว่าโอเคเลยนะ โอเคเลย ตัวนี้น้องให้เรามา test เฮ้ยตัวนี้ดีนะ มีความแบบ ก็ลื่นๆดีนะฮะ แล้วก็หนึบด้วยนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ผ่าน ตัวนี้ผ่าน ใช้ได้ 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 แกะก่อน ต่อไปเรา test ตัวนี้ดีกว่า สีขาวนะฮะ สีขาวนะฮะ เดี๋ยวลอง test ตัวนี้ดูซิแต่ล้อน้องเขาวงใหญ่จริง แต่ละอันแบบวงแบบ ใครชอบล้อวงใหญ่ๆนี่คือแบบ ต้องถูกใจอ่ะ เพราะใหญ่จริง เราคงจะ test แค่สีขาวนะทุกคน สีดำเราจะไม่ test นะ เพราะว่ามันน่าจะรุ่นเดียวกัน แต่แค่คนละสี ใช่หรือไม่ ใช่ไหม มันน่าจะรุ่นเดียวกันนะ แต่แค่คนละสีป่ะ ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ สีขาว ดูดีเลย ดูดีเลย เข้าข้างเข้ากับแผ่นบิมเหมือนกันนะเนี่ย feel คล้ายๆกัน บิมว่า feel คล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าพอไขแน่นๆแล้ว มันแอบลูกปืนติดนิดนึงนะ อาจจะต้องไขแบบ ไม่แน่นมาก พอดีพอดี อาจจะไขแบบพอดีพอดี ก็ ลื่นอยู่นะทุกคน ลื่นอยู่ มันมีความหนึบ มันเป็นพลาสติกแบบหนึบนะ แล้วว่าได้อยู่นะทุกคน กับราคาย่อมเยาและแพ็กเกจสุดหรูหราขนาดนี้นะฮะ เราว่าแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ใช้ได้นะสำหรับเรา ไม่เลวไม่เลว ไม่เลวฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ถือว่าดูดีเลยในราคาย่อมเยาแล้วก็คุณภาพที่ใช้ได้นะฮะสำหรับบีมคือถ้าเอา 100% ไหมยังไม่ 100% นะฮะ แต่ว่าถือว่า ถ้าเอาจริง feel ดีกว่า CNC feel ดีกว่า CNC นะฮะ มันมีความหนึบ feel ดีกว่า CNC แต่ถามว่าลื่นเท่า CNC ไหมบีมว่าพอๆกันนะฮะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของล้อ fingerboard ซึ่งเป็นแบรนด์นะฮะ คนไทยทำเองนะฮะ เป็นแบรนด์คนไทยทำเอง ซึ่ง ใช้ได้นะสำหรับบีมถือว่าโอเคเลยนะสำหรับราคาประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะน้องปาร์ตี้มากๆนะที่ส่งนะฮะล้อนะฮะมาให้บีม test นะฮะซึ่งก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถนะเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะในDeckster นะฮะนี่ทุกคนมันสะกดแบบนี้ Deckster นะฮะก็เข้าไปดูได้ใน Facebook นะฮะซึ่งน้องเขามีแฟนเพจนะฮะ Deckster อยู่ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อล้อกันได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ตามคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ thank you for watching ค่ะ